สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาดูสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันที่ 23 สิงหาคม 2565 กันค่ะ โดยในวันนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบผู้ป่วยรายใหม่ 19 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 24,439 ราย รักษาหายแล้ว 24,244 ราย และผู้เสียชีวิตยังคงที่อยู่ที่ 122 รายค่ะ โดยในเขตอำเภอหัวหินมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม 8 ราย อำเภอปรานบุรี 3 ราย อำเภอกุยบุรี 2 ราย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ 1 ราย อำเภอทับสแก 3 ราย และอำเภอบางสะพาน 2 รายค่ะ และสำหรับสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทย มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม 1,488 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 2,413,764 ราย รักษาหายแล้ววันนี้ 2,394 ราย และเสียชีวิตเพิ่มเติม 26 ราย เป็นเสียชีวิตสะสม 13,383 รายค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีกันค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเร่งติดตามการดำเนินงานท่องเที่ยวคุณภาพค่ะ เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 22 สิงหาคม 2565 นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ ณ ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า เร่งติดตามผลตามแผนปฏิบัติงานกับหน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ ซึ่งบางหน่วยงานที่ดำเนินการเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างถนนลาดยาง ได้มีการขอใช้เงินเหลือจ่ายเพื่อชดเชยค่างานก่อสร้างตามสัญญาแบบปรับราคาได้ โดยแขวงทางหลวงชนบทเพชรบุรี ได้ตรวจสอบเงื่อนไขหลักเกณฑ์ประเภทงานก่อสร้างสูตรและวิธีการคำนวณค่างาน ตรวจสอบความถูกต้องแล้ว ในการปรับปรุงเส้นทางเพื่อพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและบริการ และเร่งเสริมศักยภาพด้านสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ศิลปวัฒนธรรม โบราณคดีและประวัติศาสตร์ และความเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโก โดยเติมเต็มศักยภาพการพัฒนาทั้งฐานการผลิตภาคการเกษตร เชื่อมโยงการท่องเที่ยวคุณภาพ เตรียมจัดงานอร่อย on the Beach at เพชรบุรี การันตีจากยูเนสโก กระตุ้นการท่องเที่ยวกระจายรายได้ให้กับชุมชน สร้างมูลค่าให้จังหวัดเพชรบุรีอย่างต่อเนื่อง เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มเดิมและกลุ่มใหม่ให้มาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น นอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวเพิ่มเติมว่า การพัฒนาทุกด้านให้ตอบโจทย์ความต้องการของคนในพื้นที่ด้วย โดยเฉพาะการพัฒนาคุณภาพการผลิตให้ได้มาตรฐาน เพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยวให้เพชรบุรีเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวระดับนานาชาติ สนับสนุนการค้าการลงทุน สร้างความเข้มแข็งและความยั่งยืนด้านเศรษฐกิจให้กับเมืองเพชรบุรี ให้เพชรบุรีเมืองต้นแบบตามศาสตร์พระราชาน่าอยู่น่ากินน่าเที่ยว สู่เมืองสร้างสรรค์ระดับสากลอย่างยั่งยืน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย 100% ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายวิรัตน์ เพ็ญจันทร์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ภาคเอกชน ครู นักเรียนและประชาชน ร่วมพิธีปล่อยขบวนรถรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย 100% นายณัฐวุฒิได้กล่าวแสดงความห่วงใยผู้ใช้รถใช้ถนนทุกเส้นทางให้เข้มมาตรฐานการสวมหมวกนิรภัย เพราะชีวิตมีค่าเกินกว่าที่เราจะมาประมาท เราต้องปลอดภัยจากอุบัติเหตุ ซึ่งในปีแห่งการรณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% จังหวัดเพชรบุรีร่วมมือกับทุกภาคส่วนพลเรือน ตำรวจทหารทุกหน่วย กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้พี่น้องประชาชนคนเพชรบุรีปลอดภัย เพราะที่ผ่านมาอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนเดือนละประมาณ 10-12 ราย ตลอดมาในรอบ 10 ปี ซึ่งสาเหตุหลักๆ คือขี่มอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวกนิรภัย โดยจังหวัดเพชรบุรีได้มอบหมวกให้ผู้ปกครองและเด็กนักเรียนร่วมสร้างวินัยการจราจร รณรงค์ให้ทุกคนที่ออกจากบ้านเมื่อขี่รถมอเตอร์ไซค์ให้สวมหมวกนิรภัย 100% พร้อมขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนที่มาส่งบุตรหลานไปโรงเรียน ต้องใส่หมวกกันน็อก ถ้ายังไม่มีก็ต้องรีบจัดหา ป้องกันการบาดเจ็บและเสียชีวิตหากเกิดอุบัติเหตุ ผู้ปกครองหรือนักเรียนที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการจัดหาให้แจ้งผู้อำนวยการโรงเรียน แจ้งทางศึกษาธิการจังหวัด ทุกภาคส่วนจะได้จัดหาให้ทั้งหมด เพื่อให้เด็กๆปลอดภัยในเวลาเดินทางไปกลับโรงเรียน ทางด้านผู้ปกครองนักเรียนกล่าวว่า เป็นโครงการที่ดีมาก ที่ผ่านเห็นอุบัติเหตุที่เกิดกับเด็กที่ไม่ใส่หมวกกันน็อก หรือพี่น้องในชุมชนเขาไม่ใส่หมวกกันน็อก เวลาเกิดอุบัติเหตุอันตรายมาก การรณรงค์ให้ใส่หมวกกันน็อกดีมากเลย ขับขี่ทุกครั้งต้องใส่หมวกจะช่วยคุ้มครองเราได้หากเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งสามารถช่วยให้ปลอดภัยหากเจ็บหนักอาจจะเบาหน่อยเพราะมีหมวกกันน็อก ไปไหนใกล้ไกลไปซื้อของต้องใส่หมวก เพราะเราต้องให้ตัวเราปลอดภัย นอกจากนั้นเด็กๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หมวกกันน็อกช่วยให้ปลอดภัยจากอันตรายของอุบัติเหตุ รู้สึกดีและรู้สึกปลอดภัย ถ้าจะขี่รถต้องสวมหมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยของคนขี่และคนซ้อนด้วย ถ้าเกิดแม่ขี่มอเตอร์ไซค์จะบอกแม่ให้สวมหมวกด้วย จะได้ไม่มีอันตรายในทางจราจรปลอดภัยจากอุบัติเหตุ ถ้าเกิดรถล้มก็ไม่เป็นอันตราย หมู่บ้านหนองกา อำเภอปราณบุรี ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านเข้าประกวดโครงการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบค่ะ วันที่ 22 สิงหาคม 2565 ที่ศาลากลางหมู่บ้านหนองกา หมู่ 7 ตำบลปราณบุรี อำเภอปราณบุรี นายปรีดาสุขใจ นายอำเภอปราณบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับ นายอาทรพิมพ์ชนก ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน และผู้ติดตามเดินทางมา เพื่อร่วมประเมินการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านเข้าประกวด โครงการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับเขต โดยอำเภอปราณบุรีคัดเลือกให้หมู่บ้านหนองกาเป็นหมู่บ้านเข้าร่วมประกวด ตามที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดำเนินการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตปี 2565 อำเภอละ 1 ตำบล ซึ่งในการนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้คัดเลือกหมู่บ้านหนองกาตำบลปราณบุรีเป็นตำบลสารสนเทศต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัดเข้าร่วมการประกวดในระดับเขตตรวจ และสำนักตรวจราชการที่ 4 กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง 2 เพชรบุรี ประจวบ สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม
เปิดโครงการจัดระเบียบสายสื่อสารโครงการระยะสั้นค่ะ
เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 23 สิงหาคม 2565 PEA หัวหิน เทศบาลเมืองหัวหิน สำนักงานกสทช.และผู้ประกอบการสื่อสารโทรคมนาคมในพื้นที่ ร่วมจัดพิธีเปิดโครงการจัดระเบียบสายสื่อสาร ณ บริเวณทางขึ้นพระตำหนักชมดงเขาหินเหล็กไฟ ในพื้นที่ชุมชนบ่อนไก่เขาพิทักษ์ ได้รับเกียรติจากนายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ นายธีรภาพเจริญสมบัติ ผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหัวหินกล่าวให้การต้อนรับ มีนายลวิโรจน์แถมมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายธงชัยเพชรสงครามสมาชิกสภาเทศบาล นายสุทธิชัยชัยสุริยาพนักงานนักวิชาการระดับสูงกสทช.นายชูชาติโคสิทธิ์ชัยวัฒน์ผู้บริหารบริษัทหัวหินเคเบิลทีวีจำกัด จี้อันตึงเคเบิลทีวี และตัวแทนผู้ประกอบการสื่อสารโทรคมนาคมทุกแห่งร่วมในพิธีเปิด พร้อมปล่อยขบวนรถของเจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยงานออกปฏิบัติหน้าที่ ทั้งนี้เพื่อที่จะบูรณาการดำเนินการรื้อถอนสายที่ไม่ได้ใช้งานออกจากเสาไฟฟ้าของ PEA และดำเนินการจัดระเบียบสายให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์และสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในชุมชนบ่อนไก่เขาพิทักษ์ เป็นแห่งแรกของแผนการดำเนินการระยะสั้นภายใน 3 เดือน โดยเน้นพื้นที่ชุมชนในเทศบาลเมืองหัวหินที่มีประชากรอยู่อาศัยหนาแน่น หลังเสร็จการดำเนินการในพื้นที่นี้แล้วจะเข้าดำเนินการระยะต่อไปที่ตลาดฉัตรชัย ซอยบิณฑบาต ต่อด้วยชุมชนหนองแกเขาตะเกียบตามลำดับ รวบ 3 ผู้ต้องหานั่งมั่วสุมเสพยาพร้อมของกลางยาบ้าค่ะ เมื่อช่วงเที่ยงวันที่ 23 สิงหาคม 2565 พันตำรวจตรีธีรวัฒน์แป้นทองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรท่ายาง นำกำลังชุดสืบสวนเข้าตรวจค้นกระต๊อบซึ่งตั้งอยู่ภายในสวนกล้วยบ้านหนองสัก หมู่ที่ 2 ตำบลท่ายาง อำเภอท่ายาง ภายหลังได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีกลุ่มบุคคลจับกลุ่มมั่วสุมเสพยาเสพติดกันอย่างโจ๋งครึ่ม ภายหลังเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงพบนายบุญล้อมหวานใจอายุ 43 ปี และนายสังคมสุทธิศักดิ์อายุ 51 ปี เดินออกมาจากห้องนอนเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวเอาไว้ จากนั้นตรวจสอบภายในห้องพบนางสาวสาวิตรีทิพย์กระทำอายุ 38 ปี นั่งอยู่ข้างที่นอน ใกล้กันพบยาบ้าที่เตรียมจะเสพจำนวน 1 เม็ด และบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกซุกซ่อนอยู่ในกล่องกระดาษจำนวน 30 เม็ด วางอยู่บนโต๊ะเจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดเก็บไว้เป็นหลักฐาน นางสาวสาวิตรีหรือเปิ้ลสารภาพว่ายาบ้าทั้งหมดเป็นของตนเอง โดยก่อนหน้านั้นได้จ้างวานให้วัยรุ่นที่รู้จักกัน เดินทางไปรับซื้อยาบ้าจากผู้ค้ารายหนึ่งภายในหมู่บ้านยางหย่องอำเภอท่ายาง โดยก่อนหน้าที่ตำรวจจะบุกเข้าค้นตนได้ให้ยาบ้ากับนายสังคมและนายบุญล้อมเสพไปคนละ 2 เม็ด จากนั้นตนเตรียมอุปกรณ์ที่จะทำการเสพ แต่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าไปจับกุมเสียก่อน เบื้องต้นนางสาวสาวิตรีหรือเปิ้ลถูกแจ้งข้อหามียาเสพติดประเภทที่ 1 ยาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย และเสพยาเสพติดโดยผิดกฎหมาย ส่วนนายสังคมและนายบุญล้อมถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษโดยผิดกฎหมาย หนุ่มใหญ่ขับจักรยานยนต์ลงข้างทางเสียชีวิตค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 23 สิงหาคม 2565 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้รับแจ้งพบรถจักรยานยนต์เสียหลักลงข้างทางมีผู้เสียชีวิต เหตุเกิดบริเวณถนนเพชรเกษมฝั่งขาขึ้นกทม ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 387 ถึง 388 หมู่ที่ 2 ตำบลทองมงคล อำเภอบางสะพาน ถึงพร้อมด้วยสายตรวจทองมงคล อาสามูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานบางสะพานรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ บริเวณที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำ หมายเลขทะเบียนขไข่ทธงขไข่768 สุพรรณบุรี ล้มตะแคงอยู่ข้างถนน โดยมีร่างของชายวัยกลางคนนอนเสียชีวิตทับจักรยานยนต์อยู่ ทราบชื่อนายนเรศ พงศกุล อายุ 47 ปี บ้านอยู่ตำบลทองมงคล ไม่พบบาดแผลใดๆบนร่างกาย จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุของเจ้าหน้าที่ ไม่พบการทำร้ายร่างกายหรือรอยเฉี่ยวชนจากรถคันอื่น คาดผู้เสียชีวิตขณะขับรถมาถึงที่เกิดเหตุ เกิดวูบจากโรคประจำตัวทำให้เสียชีวิตกระทันหัน โดยเจ้าหน้าที่ได้ส่งศพไปชันสูตรยังโรงพยาบาลบางสะพานอีกครั้ง เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง พร้อมมอบให้ญาตินำศพกลับไปทำพิธีตามศาสนาต่อไป และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง4เจี้ยนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-9652444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ